สวัสดีครับพบกับช่องในเอกเก่านะครับ ตอนนี้ก็มากู้หนูนะครับ นี่ครับข้างบ่อปลานะครับ ก็ กู้ ผลงานประกอบการในข้างบ่อปลาบ่ค่อยดีพี่น้องเมื่อคืนก็บ่ค่อยดี แต่ทางดีบักคักทางงามของขี่บักหลายเลย แต่หนูไปใส่เนี่ย <laughs> ครับสภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งโอ้ อากาศดีครับพี่น้องมีแต้มแล้วเด้นี่ นี่หนูทองขาวครับตัวงามๆเลย ดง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 เลย โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งแต้มต่อไป เพราะวันนี้เราใส่สองหมาย โอเคครับแต้มที่สองครับเริ่มเข้ามาก็เริ่มมีแต้มแล้วนะครับพี่น้อง นี่มาเบิ่งกันว่าผลงานแต้ม ตอนเช้าสิเป็นจังได ขอให้มันหมานนะครับนี่ ครับพี่น้อง แจ๋ว โอเคครับ ภาพบ่อปลาปลาสวายนะครับเมื่อคืนเต็มอยู่ถัดมาอีกจักหน่อยก็มีแต้มแล้วครับพี่น้องเมื่อคืนเพิ่นส้นเทื่อหนึ่ง หน้ามองให้อาหารปลาครับ นี่ โตงามพี่น้อง แจ๋วเลย สวยเลยครับ ว้าว เอามันหมานมันหมานครับเริ่มมีแต้มแล้วเริ่มมีแต้มแล้วพี่น้องโอเคครับเริ่มต่อเนื่องแล้วพี่น้องโอ้ยมันหมานมาเด้อมาเด้อมาเด้อ โอ้ยถือดีๆเด้อนี่ครับนี่ครับ โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยวพี่น้องผมเปิดให้พี่น้องมึง โอ้ตัวงามเลยพี่น้อง นี่ครับโอ้เหล็กหลายลังโอ้ขอให้มันหมานมันหมานครับ เช่นเริ่มเขาไม่มีแต้มหรอกครับเอาพี่น้องเอา ยับยืนแล้วยับยืนแล้วโอ้ถือดีๆถือดีๆ ครับ สวยๆงามพี่น้อง โอ้ อย่าจื้อบัดนี้ เอาได้ครับได้ครับอ้าว ขอบคุณหลายๆครับเจ้าที่เจ้าทางนี่ครับ บ้านเจ้าของครับ โอเคครับเอาพี่น้อง ครับ อีกหนึ่งแต้มครับพี่น้อง แจ๋วๆเลยครับสวยเลยครับขางบ่อปลาครับ ขางไม้เขาหน้าเขา สวยงามครับพี่น้อง อาจารย์นะครับน้องโดนะครับแล้วกับผมนะครับเดี๋ยวบนละแต้มเลยครับพี่น้องนี่ข้างหน้ามีแต้มดิ ไป มาเบิ่งกัน นี่เห็นมันดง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 อยู่ไหม นี่ไง โอ้โห วุ่นครับ เล่นยิมนาสติก สองแต้มซ้อนครับโอเคครับพี่น้อง เช็คสิรอดบ่รอดเนาะพี่น้องตัวน้อยๆนึง นี่ผมปล่อยไป ไป นะครับ ไป รอดมาเนาะ ไป มันตกใจ เดี๋ยวก็ฟื้นครับ ฟังให้มันฟื้นกันโอเคครับพี่น้อง ให้เขาฟื้นกัน น่าสิรอดอยู่ดอกเดี๋ยวผมสิไม้ไว้คันกลับมา รอดรอดอ๋อไปแล้วไปแล้วไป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 เออไปบ่ต้องดีใจไป ไป นี่ที่หันมาสู่อีกไป โอเคครับ รอดแล้วรอดแล้วขอบคุณครับอาจารย์ครับ หนูไล่หนูไล่ โอ้ เอานี่เหมือนกันเสียงเหมือนจะเหมือนหนูทองขาว อ้าวไม่ใช่ของผม <laughs> เสียงเหมือนจะเป็นหนูทองขาวนี่ นี่หนูทองขาวหนูทองขาว <laughs> อ้างหนูกันพี่น้อง <laughs> โอเคครับพี่น้อง เช้านี้ แต้มผมยังห่างนะครับมันแต้มนึงพี่น้องนกกินกับพ้องนั่นนะครับ คือนกก็กินบ่อิ่มบ่มากินห้องกัน ลั่นหลายลั่นหลายนะพี่น้อง ครับแต้มหนึ่ง สวย เฮ้ยอย่างนั้นคือเป็นตึงๆสองแต้ม สองแต้มซ้อนพี่น้อง มาสวยนกบ่ท่านนก ครับ อ๋อสองแต้มซ้อน สองแต้มซ้อนเลย ครับ นี่ไม่ธรรมดาพูดแล้วครับคนรอน้องไส้แล้ว ในหนูแล้ว โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแต้มต่อไปคือต้องตั้งตรงทิ้งดิ่งทุกหลังเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อย นี่ก็ พามากู้หนูครับ ก็ รักแล้วแล้ว เมื่อยเขาเหลืองแปลงเดียวครับเกี่ยวมือนี่ครับหนูหลายพี่น้อง ได้กันละนาวเลย น้องซ้ายฝั่งหนึ่ง รอบที่แล้วผมได้หนูพุก4 โตมีรุ่นใหญ่เลยพี่น้องผมให้น้องมันดัก มันได้3 โต เสานี่ หนูแพงใหญ่ อาจารย์ก็สิมานี่ตัว เห็นถ่ายคลิปยับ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 เลยนักล่าเกษตรกรบ้านทุ่งครับ เพราะว่ามันเป็นแปลงเขาแปลงเดียวคันเกี้ยวมันนี่ความโอ้พูดเลยคันอยู่ใกล้นี่มาตีหนูเลยเด้นี่ คันอยู่ใกล้นี่ตีบ่เป็นก็สิมาแล่นตีเบิ่ง นี่พี่น้อง หนูหลายแปลงนี่ อาจารย์ได้หนูหลายแปลงนี่ คันผมอยู่ใกล้นี่มาตีแล้ว <laughs> โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปสรุปแต้มกัน เมื่อยล่ะ โอ้ ไป สวัสดีครับพี่น้องกับฮอดเวลาสรุปแต้มนะครับมื้อนี้นะครับหมายนี่ที่เป็นการเขาเจ้าสิเกี่ยวเขานะครับนี่ มันเขาเจ้าสิเกี่ยวเขานี่หมายนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยคันอยู่ใกล้นี่มาตีเนาะหนูหลายพี่น้อง นี่ครับสรุปแต้มครับเช้านี้ของผมได้15แต้มครับน้องได้12ครับอาจารย์ได้17พุ่นนะ รวมกันแล้ว43บ่
43
ทั้งเบิด43แต้มพี่น้องครับก็ ครับวันนี้ 43 ตัวครับ เช้านี้
โอ้โห
นี่ครับเจ้าของนาวันนี้เกี่ยววันนี้ลงเนี่ยครับ เสียดายวันนี้หนูเยอะด้วย
หนูเยอะดิโหดูจะไปกินซะ
ไม่ได้อยู่ไกลนะ ใช่เนี่ย
ผมมาช้าไป เจอไอ้ฟุกเข้าไปนี่ก็ไม่ได้กิน
โอ้
ผม
ได้
ครับ
ลูกฟุกไล่ตัวนะ
ใช่วันงวดก่อนผมก็กดไป4 ตัว
มันก็ได้มาวะมาช้ามันมาดักกันทุกวันนะเนี่ย
โอเคครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เออทุกวัน
หนูมันแปลก